ปัญหาที่เจอเกียร์ J32 อันดับแรกคือกรองตัวนี้ มันจะเป็นเข้าอินเตอร์คูลเลอร์ ไม่ใช่ inter oil cooler เนี่ยชุดนี้จะเข้า oil cooler มันจะมีกรองอย่างนี้ลูกนึง กรองตัน นี่หนึ่งปัญหา อีกข้อนึงคือตัวนี้ ตัวสวิตช์ ตัวมันจับชุดไอ้สายพาน มันจะขยายขึ้นลงตามสายพาน ความเร็วรอบ นี่อีกตัวหนึ่งมันแหว่งไป ก็ส่งไปที่กล่องมันจะเข้ากับเกาะเข้าเนี่ยตัวนี้จะเกาะเข้ากับสวิตช์นี่ ซึ่ง step motor นี่มันจะดันขึ้นลงปื๊ดๆอย่างนี้ ก็จะประมวลผลส่งกลับไปที่กล่อง ตัวนี้ อีกตัวนึงคือตัวนี้ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์เซนเซอร์เป็นตัว C นะ มันจะพ่วงต่อเข้ากับชุด lock up ตัว lock up นี้ และอีกเส้นหนึ่งของมันก็จะพ่วงต่อเข้ากับ pressure switch แรงดันตัวนี้ ที่ส่งผลไปที่กล่อง TCM นะปัญหาจะเจอคือตัวนี้เสียค่าไม่ได้ ก็วิ่งไม่ออก เพราะว่าน้ำมันร้อนเกิน ส่งผลไปนี่แรงดันไม่ balance กันก็วิ่งไม่ออก ตัว TCC ตัวนี้ lock up ตัวนี้ lock up ไอ้ตัวนี้ไป solenoid เข้า torque ชุด turbine torque ก็จะถูกสั่งระงับ bypass torque ก็จะไม่ปั่นพื้นไม่ตั้งองศาคือจะ น้ำมันอาจจะไม่ฉีดผ่านไปจับชุด torque นี้ มันก็เลยมีปัญหาว่าวิ่งไม่ได้ ตื้อเหยียบเราขึ้นแต่เราไม่วิ่งประมาณนั้น เบื้องต้นให้เช็คที่จะเจอปัญหาคือเจอชุดนี้ ชุด valve body ที่เสียกันนะ ตัวในเกียร์เลย แทบจะไม่มีผลเลย อันดับแรกก็ดูตัวนี้นี่ผมทำขึ้นมาใหม่ ลักษณะมันอย่างนี้ มันหายไป เราไม่ซื้อได้เราแบบถาวรเลยเหล็กปุ๊บวัดให้เท่ากันองศามุมให้ได้กันหมดขึ้นสไลด์ให้ได้กันปุ๊บนี่ใส่อยู่ตัวนึง ทำมาเหมือนกัน แต่ตัวนี้ยังหาตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้เสีย อันนี้ก็เสียสองตัวเสียหมดเลย หาของไม่ได้ เพราะว่ามันค่าไม่ได้ก็ไฟก็ฟ้องสูง ก็ยังไม่ได้ประกอบ คือที่จะแจ้งมาให้ทราบคือให้ไล่ดูชุดทั้งหมดนี้ที่บอกมานี้ กองตันไหม วัดค่าพวกนี้ได้ไหม มิเตอร์วัดดู solenoid ทำงานทุกตัวไหม ชุด valve body ลูกปืนตันไหมแกตันไหม แค่นี้ครับไม่มีอะไร กองมีสองลูกในเกียร์ลูกนะกองนี่ลูก นี่อยู่ชุด valve body แต่ตรงเนี้ยสำคัญลูกนี้จะเข้าชุด oil cooler เพราะว่า oil นิสสันตัวเนี้ย มันจะค่อนข้างจะเล็กแล้วก็ ยังไงอะ ระบายเราไม่ทันเกียร์มันใหญ่เครื่องยนต์มันใหญ่ มันไม่สมดุลกัน อ่ะลองไล่ดูครับ จับสอนหมด ไม่มีคนงาน ช่างหญิงคนแรกที่ซ่อมเกียร์ออโต้ ดูหน้าหน่อยดิ แม่ <laughs> ดูรักกันรักกันรักกันให้อยู่กลางรักกันทักวัน น้าเขยได้เขย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้บอกรักยัง บอกรักยัง รักกันเฮ้ย โอ้เล่นของใหม่กูเลยอะ เอานิโต้ไปเลยอะบอกแล้วไม่แรงนิโต้เลยลมปั๊มลมเปล่า โอ้เล่นของใหม่เลยอะ หวยไม่กล้าใช้เลยอะกลัวเก่า โอ้แม่งเจ๊โหดว่ะแม่ง ก็ของใหม่อะ ระวังเก่านะ ระวังเก่านะ นี่ตัวนี่ตัวขันอยู่นี่ โอ้โหเล่นเจ๊เล่นของใหม่เลยอ่ะ โอ้ โอ้โห ที่กูซื้อเครื่องมือแล้วด่ากูจัง
ด่าดิ ที่นอนยังไม่มีเลยพรุ่งนี้เตรียมได้4,000
ดูหน้ามัน หน้าเลือด นี่มีพันเดียวเอาเปล่านี่ ผู้ขี่ น้องไซล่า ฟอร์ดเฟียสต้า อีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวไปลองวิ่งดูก่อน ย้ายไปย้ายไงละ เอ้ยน้ำมันเกียร์รู้สึกจะเติมเกินมาเยอะนะเนี่ยนี่เกินนะเนี่ย ใส่แค่2 ลิตรเล่นอัดมาซะ4 ลิตร น้ำตาจะไหล มันมีรูวัดอยู่ครับมันมีรูวัดอยู่ดีๆ รูเติมมาครับนี่ให้ดูครับ มันเหมือนเกียร์ธรรมดาเลย เอ๊ะหักร้อน นี่ หกเหลี่ยมนะ นั่นตัวเติมตัวถ่ายตัวเติมตัวถ่ายอยู่ด้านล่าง ถ่าย นี่ตัวถ่าย ตัวถ่ายนี่ตัวเติมอยู่นู่น นู่น นี่ตัวเติมตัวถ่าย ไอตัวนี้ดำๆจุดดำๆนี่ มันมีท่อระบายอยู่ ไหนท่อระบาย นี่ท่อระบายมัน ตัวนี้คือไอระบายครับไม่ใช่ที่เติมนะครับเดี๋ยวเขาจะผิดนะเนี่ยจุดดำเนี่ย ตรงช่วงเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้นั่นท่อระบายมัน เฮ้ย เหนื่อย ไปเลย ไอ้เรามาเยอะมึง กับข้าวปลาไม่ขายทำงานเลย